เฮ้ยโมลีท้องแล้ว
ฮะโมลีท้องแล้ว
โมลีท้อง
โมลีท้อง
โมลีท้องแพ้ท้องอาเจียนทุกวันเลยน้องๆฟังพี่การกระจายอำนาจเป็นการ
ดิ้นใหญ่เลยคุณโมเฮ้ย
เพิ่งท้องจะดิ้นได้ยังไงแล้วโธ่
อ่อนเลย
คุณโมไม่สบายมากจ้า
เจ้าประคุณถ้าโมลีหายเป็นปกติ ลูกช้างจะขอทำงานในห้องดับจิต
ที่นี่เขาลือกันว่าผีดุมากเลย
ถ้าง่วงอ่ะเตียงกลางนั่นยังว่าง
เตียงกลางจะว่า
ผมหมอสุเทพเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ปัจจุบันหรือเปล่า
ปัจจุบันสิครับ
เฮ้ยจุลสิปาร์คจุลปองปากหมาไอติ๊กกะทิมีไหม
มีมึงจะใส่อะไร
กูไม่ใส่อะไรเลย อย่าเสือใส่อะไรมานะใส่มามีเรื่อง
ไอติมกะทิไม่ใส่อะไรเลยของมึงมาแล้วไอ้หยอยนี่มึง
มันเย็นขึ้นสมองแล้วว่ะ
หลวงพ่ออูทองที่วัดถูกขโมยไป
อ้าว
ไอหมาตัวไหนมันขโมยไป
ไปด้วย
ไปได้แล้วจ้า
จ้า
โมนั่งกลางดีกว่า
เอา
ไม่เปลี่ยนอีกแล้วนะ
ไม่เปลี่ยนเอ้ย
ฮะอย่าเพิ่งไปจ้าขอหลวงพ่อของฉันคืนนะจ้า
วางลังนั่นลงอยู่นี้เลย
เฮ้ย
โอ๊ย
ฝากไว้ก่อน
อ้าว
เขาไปช่วยมันเอาหลวงพ่อไปแล้ว
ไอ้เชี่ยไม่ไปตามตำรวจมาแล้วเดี๋ยวคงมาถึง
ก็สืบรู้เหมือนกันว่าใครขโมย
เฮ้ยสรุปหน่อยไม่ได้แล้วชักช้า
แม่เอาไข่มาถวายหลวงพ่อเลยจ้ะมาฉันช่วยถือให้จ้ะ
ฉันถือเอง
อย่าหึงฉันเลยจ้ะฉันมีแฟนแล้วนั่นไง
สวัสดีจ้า
เป็นสารวัตร
สารวัตรใหญ่
สารวัตรกำนัน
รักฉันนี้จะให้แต่เธอนิรันดร์